เสียงรอน้องปอนนท์
เถิดนา ถ้าท่านศรัทธาอุปถัมภ์ อย่าเพิ่งทางหา คนละทางเขาสร้างให้ทำอาชีพหนึ่งคือร้องรำไม่ขอเครื่องคำจดจำฟัง ใจ แค่ อย่าเหยียดหยาบหรือทำยำยีไม่ดังแต่ว่าความดีท่านช่วยปราณีก็ดีแค่ไหน ขอยืนยัน ไม่เย้ยยันสัญญาเยื่อใย ถึงว่าผมนั้นสู้ไหว โปรดวางใจ ดังใครว่าจา ถ้า ความดีต่อมีสมดุล จะไม่ขอลืมคุณ รักกาลุนเธอทูลศรัทธา ถ้า รักอนนท์ ทุกคนอย่าตัดเมตตา ขอแจ้งชี้แจงแฟนจ้า ขอบุญนำพาให้ท่านได้พอ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ชาวเพจด่านขุนทดแฟนคลับ FC ดอกไม้มิ่งเมืองทุกท่าน ยังไงก็นั่งชมนั่งเชียร์ดอกไม้มิ่งเมืองนะครับจนกว่าจะจบในท้องเรื่องเลยนะครับ โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลทานน้ำใจครับ
ขอบคุณนะครับ
มอบให้กับศิลปินบ้านเราชาวด่านขุนทด
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะมาจากเชียงใหม่นะฮะ เพิ่งลงจากเครื่อง อย่าเหยียดหยาบหรือทำยับยีไม่ดังต่อวังความดีแค่ไหน ขอยืนยัน ไม่เย้ยยันสัญญาเยื่อใย ถึงวันผมนั้นสู้ไหว โปรดวางใจ ดังใครว่าจา ความดีต่อมีสมดุล จะไม่ขอลืมคุณ รักกาลุนเธอทูลศรัทธา ถ้า รักอนนท์ ทุกคนอย่าตัดเมตตา ขอแจ้ง ชี้แจงแฟนจ้า ขอ บุญนำพาให้ท่าน ได้พอ
ช่วยชมช่วยเชียร์น้องต่อให้ถึง เส้นชัยครับเป็นกำลังใจให้กับน้องต่อ รับรางวัลออนไลน์ด้วย
ตัวลง องค์ชัยนารายณ์ กษัตริย์เชื้อสาย ไล่สิ้น ตกเป็น เมืองขึ้น เราจึงคิด นครธรรมแห่งฤทธิ์ มากล้น เมื่อก่อน สุขสันต์ หันษา ก็ถูก เข็นฆ่า กดขี่ คงมีโศกกุลา ห่วงนพกาวลี ไหลทาง ศักดิ์ศรี สับสน แต่ใจยังจำที่คอยคำจุน ไอ้หนุ่ม แหลกลุน ขุนเลิง มีทหารประจำที่คอยคำจุน นี่ไอ้หนุ่ม แหลกลุน ขุนเลิง ไม่มีใครประชัน เพราะมันมีเธอ ฝีมือขุนเลิง มากล้น กลัวเขาจะฆ่า เลยไม่กล้าขัดขืน ยอมตกเป็นเมืองขึ้น ของคน
กล่าวถึงอดีตการครับ กษัตริย์ชัยนารายณ์ตกเป็นผู้พ่ายแพ้ให้กับ เมืองนครธรรมตกเป็นเมืองขึ้น
ขอเดชะพระองค์ท่านหม่อมฉันขุนเลิงขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ถูกเหยียบย่ำหยามพระเกียรติครับ
เจริญสุขท่านขุนเลิง
ตอนนี้นี่ เราเองกังวลใจยิ่งนัก ของใครฮะออนไลน์ใครครับ รับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ของ
ขอบคุณด้วยนะขอบคุณ
พรชัยครับ
พี่อ้อมกับพี่ไก่ด้วยนะครับออนไลน์ให้นะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะอย่าทรงกังวลไปเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านหม่อมฉันเข้าใจดีตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรานั้นหาได้สู้ดีไม่ แต่คงจะไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรหรอกพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ทันขาดคำครับ
ตอนนี้เรามาถึงเมืองภูพิงนครแล้ว
มาถึงแล้วพุทธเจ้าค่ะพร้อมด้วยเชฟส่วนตัวมาด้วย
โอ้โห นี่เอามาจากไหนเนี่ยฮะ
มาจากไหนถามมันดูนี่เชฟประเทศไหนนี่ อันนี้เชฟกระทะห้าง
เชฟกระทะห้าง
นี่คือสงครามเย็นครับ
ไอ้ทอง
พุทธเจ้าค่ะ
ตอนนี้มาถึงหน้าเมืองแล้ว ช่วยไปเจรจาแล้วหาคนที่มียศตำแหน่งใหญ่ๆมาต้อนรับกูหน่อยเว้ย
รับด้วยกล่าวพุทธเจ้าค่ะ เมืองนี่นี่ทำไมเงียบแท้
เสียงเอะอะโวยวาย เหมือนใครจะอยู่ภายนอก
มีใครอยู่ในเมืองไหม ไม่ใช่เอาเมืองเข้าไฟแนนซ์เมื่อว่า เพราะว่า
มีหรือเปล่าครับ
เป็นเมืองขืนเองนะ
มันต้องคอยมาต้อนรับกูสิวะ
เดี๋ยวก็กระหม่อมไปเจรจาดู
อ้าว
ขอเดชะพระองค์ท่าน
นี่ท่านเป็นใครเนี่ยฮะ
เอากูว่าเจ้ากูเตี้ยแล้วองค์นี่น้อยกว่าเก่าอีก
เฮ้ย
องค์นี่ เมืองเขาถึงไม่มีส่งเองมึงก็ดูเจ้าเมืองนี่
เมืองแหลน
กรรมการวัด
จะต้องบั่นหัวเลยเนี่ย
เด็กน้อยกินลูกนิมิตมาเล่น
ว้าย ลูกนิมิตกันไหน
นี่ท่านเป็นใครเนี่ยชื่อเสียงอะไรเนี่ยเรียงนามอะไรเนี่ยฮะ
จะใครมาจากไหน
เจ้ากระหม่อมมาจาก เมืองนครถ้ำพระเจ้าค่ะ
พวกคนรู้พวกคนรู้
มาจากแคว้นนครถ้ำ
มากับ องค์กษัตริย์ อนุราชพระเจ้าค่ะ
พวกคนรู้
มาองค์สัตว์อนุราช
พระเจ้าค่ะ
พวกคนรู้ไอ้หมูนี่
คนรู้คนไหนมันใช่เย่
ทำมันต้องมีรู้
คือว่าตอนนี้พระองค์ท่านอนุราชเดินทางมา คอยอยู่หน้าเมืองต้องการอยากให้ผู้ที่มียศมีตำแหน่งออกไปต้อนรับพระเจ้าค่ะ
อยากให้มีคนไปต้อนรับ
ดีมาก
ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ได้
เอา
นี่
คนขนาดไหน
ก็เอาคนมียศใหญ่ๆที่อยู่ในเมืองนี่
ฝ่าบาท
ไอ้ไก่
ว่ายังไง
ทำไมฉันนั่งเท่าก็แกยืนเลย
คนมียศ
มาหรือยัง
เดี๋ยวกระหม่อมคุยเองฝ่าบาท
มาจัดการดูดิ
ว่า นี่ตัวอะไรเนี่ย สวัสดีครับท่านนกพิราบตกโบสถ์โอ้ย
ยินดีด้วยนกสิแหลกตกเมน
มึงพูดกับใครนี่กูทหารเนี่ยเหรอ
เอากูก็ทหารเดี๋ยวกูตกเป็นนกนะ
มึงเฉลยเมืองอะไรเนี่ยมึงขึ้นกูเดี๋ยวกูตกไหนท้อง
ใครขึ้นกูไม่ได้แต่ถ้ากูยังขึ้นใครไม่ได้
อ่า
ทำไม
ปู
ไปเรียกกูมึงเคยตายไหม เขาเรียกพี่
เอาเจ้ามาเอาเจ้าขึ้นเฝ้า
เอาเจ้ามา
เออ
มีข้าวหลายไหมกูที่ได้หางบมาแทง
มันคนละเจ้า ฝ่าบาทเชิญฝ่าบาทคุยกับนกพิราบตกโบสถ์
นี่เจ้ามึงนี่
เออเจ้ากู
ไม่
มียศตำแหน่งถึงเป็นอะไรถึงมาต้อนรับฉัน
เจ้ามึงได้มาเท่านี้นี่
เท่านี้แหละเขาเศรษฐกิจพอเพียง
แม่ดูไปดูมาคืออึ่งกระโดน
พูดดีๆฆ่ามันเลย โอ้ไม่ต้องฆ่ามันก็ได้แหละดูสภาพสิ
จักแม่มาโยงอะไรกู
ยศอะไรมึงยศอะไร
มียศอะไรถึงมาต้อนรับฉัน
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยศดอกอดยศ
อ้าวทำไมถึงอด